สวัสดีค่ะ นิวเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรทำ จริงๆมีแต่ว่า ไม่อยากเล่นกีตาร์ไง ถึงจะเล่นแบบว่า กากก็เถอะนะ ถึงหนูจะเล่นกากก็เถอะนะ แต่ว่าหนูอยากเล่นไง ก็เลยแบบคิดถึงไง ก็เลย ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาเล่น เพลงนี้ให้ฟัง ชื่อเพลงว่ากรุณาฟังให้จบนะคะ ก็สำหรับหนูเนี่ยก็จะเติมมาหนึ่งคำค่ะ ชื่อว่ากรุณาทนฟังให้จบนะคะ แอนนะ โอเค ลองฟังดูนะคะ มันจะขัดข้องไปบ้างก็อโหสิกรรมให้หนูด้วยเด้อ โอเค ยังไม่จบ <laughs> กำลังจะเริ่ม โอเค เอาเลยนะ หนึ่งสองมีเวลาสัก 2-3 นาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วย 2-3 คำ มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำ ย่อมาแล้วเหลือคำสั้นๆ แค่ที่มันสำคัญจริงๆ กรุณาฟังฉันให้จบจบจบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอก็คิดถึงเธออยู่เป็นประจำก็ใจมันลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธอที่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ที่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย แป๊บนึงเหนื่อย <laughs> จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เก็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้ ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่า ห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้า อย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฉันให้จบจบจบ แล้วจะบวก จะลบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ หากเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสัก นิดนึง นิดเดียวนิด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  <laughs> ตื่นเต้นอ่ะประโยคต่อไปอ่ะมัน เหนื่อยมากเลย <laughs> โอเคสัก นิดนึง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอก็คิดถึงเธออยู่เป็นประจำก็ใจมันลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธอที่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่เธอยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ <laughs> จบแล้ว บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ ใครที่ยังน้ำท่วมอยู่ก็สู้ๆนะคะ ใครที่ น้ำลดแล้วก็แสดงความยินดีด้วย เย้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า